ก็ จะมีคนอยู่ประจำสองคนครับเป็นสองคนสามีภรรยา แต่ว่าไม่ได้นอน เพราะว่ามีเรือนจริงอยู่ กลางวันพี่เขาจะดูแลตรงนี้อยู่ประจำ
นี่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 
นี่ปลาหมอเทศ
โอ้นี่แหละของแซ่บ
ปลาหมอเทศ เพาะพันธุ์เอง
มีที่ปิ้งแล้วนะครับ
<laughs>
วันนี้ยังไม่ได้ ทำปิ้งเลยครับ
โอ้ตัวใหญ่นี่
ครับนี่คือ
อันนี้บ่อลึกไหมครับไอ้บ่อบ่อนี้
ประมาณ หนึ่งเมตรนะครับ
หนึ่งเมตร
บ่อลึกหนึ่งเมตรน้ำน้ำเขียวอือเลย
โอ้ปลาเข็งเนี่ยเป็นตาแซ่บ
เก่งในบ้านเฮานะครับ ประมาณสี่ตัวกิโล
สี่ตัวโล
ระยะเลี้ยงก็ประมาณสี่เดือนครับ
สี่ตัวโล โอ้ เป็นตะมันนะ
เนี่ยเพิ่งวันที่สิบสามเนี่ยจะได้ สี่เดือนก็จะเริ่มจับขายครับ
นี่จะชังได้ไหม
เลี้ยงบ่อนี่ประมาณสองพันตัวครับ
สองพันตัว
ปลาเข็ง แต่มันจะโตช้าใช่ไหม
บ่อบ่อนี้
ก็มันก็
สู้บ่อดินไม่ได้
เป็นบ่อดิน
บ่อบ่อนี้ได้ลองพ่น
เมื่อก่อนลองพายางตอนหลังพายางขาดก็เลยปล่อยมันเล่นเลยครับ
โอ้เป็นดินเป็นเป็นดินไปเลย
เป็นดินเลยทีนี้มันมันก็อยู่ตัวของมันครับ
ตัวนี้เคยได้ยินไหมสมุนไพรภูขาว
ภูเขา
หรือขาวตอง
ครับ
หากินกับลาบ
แพงมากเลยจุฬาทำน้ำสกัดขาย ขวดเล็กๆพันกว่าบาท
ตัวนี้เรื่องเอ่อการใช้พลังงานทดแทนเรื่องบ่อหมักก๊าซ
ครับ
ชีวภาพ
โอ้
ใช้มูลสัตว์
นี่ไงนี่ไง
พี่แกนอันนั้นของดี
ตัวนี้ใช้มูลโค
ข้าวตอง
ใช้มูล
ข้าวตอง
เอาแบบเดียวกันเลย
ใช้มูลโคมูลวัวได้หมด
ภูข้าว
ครับแต่ต้องเป็นมูลสดนะครับเป็นมูลสดแล้วเราก็พยายามเอาหญ้า
แบบเดียวกันเลยโมเดลเดียวกัน
เอาฟางออก นะครับเอาหญ้าเอาฟางออก
อืม
นี่แหม
ก็ใช้ง่ายๆเช้ามาก็
ที่ศูนย์ไง
ตักขี้วัวมาหนึ่งถังนะเป็นขี้วัวสดนะครับแล้วก็มาเทใส่บ่อตรงนี้แล้วก็ปล่อยน้ำ เอามาผสมเลยเอาไม้คนคนคนให้เข้ากัน
อืม
พอคนเข้ากันปุ๊บในนี้มันจะมีระดับน้ำอยู่แล้วข้างล่างมันจะ ต่ำกว่ามันจะคล้ายๆการักน้ำเมื่อที่ที่สูงมีน้ำน้ำก็ต้องไหลลงสู่ที่ต่ำใช่ไหมครับอ่า
ครับ
อันนี้ก็มัน
มันก็จะไหลจากตรงเนี้ยถูกดูดเข้าไปข้างใน
อันนี้มันก็
ของเก่ามันก็จะล้นออกด้านนู้น
โอ้มันก็จะไล่ของของเก่า
ครับไล่ของเก่าออกไปด้านนู้นครับข้างบนนี้ก็จะเป็นแก๊ส ที่ของเนี่ยก็คือแก๊ส
ก็อันนี้มันก็อายุงานก็เจ็ดปีเจ็ดปีแล้วครับ
ครับ แก๊สนี่ถ้าถ้าจะให้ดีก็คือต้องมีแดด
อืม
ถ้าแดดดี
อ๋อ
โดน
รับแดด
บัง
รับแดดดีมันก็จะเกิดแก๊สได้เร็วครับ
ก็อันนี้อายุใช้งานเราก็
ต้นทุนต้นทุนตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทตอนซื้อเข้ามา
มันเจ็ดมันเจ็ดปีแล้วตรงนี้ครับ
โอ้โหเจ็ดปี
บ่อนี้นะ
ทนมากถ้าเกิดไม่มีเด็กเอาไม้ไปแย่เล่นหรือว่ามี
มันก็เริ่มจะนั่นแล้ว ครับก็อยู่ได้อยู่ครับ
สัตว์เลี้ยงเข้าไปทำให้มันขาดมันก็จะอยู่ได้ หลายสิบปีอยู่
มีการผสมก็
ตอนนั้นก็จะออกมาเป็นปุ๋ยหมักได้เลยเอาไปใช้
นี่นะครับ แล้วก็เอาขี้วัวคนไปคนมาให้มัน
รด ต้นไม้ได้เลยครับ แทนดีเลย
มันก็จะไหลลงในนี้ครับ
ถ้าเกิดมันเต็มมากๆนะครับมันก็จะล้นออก
สม ผสมน้ำอย่างเดียวครับไม่
ถ้าเกิดมันล้นออกไม่หมดเราก็เอาเครื่อง
ไม่ได้ผสมอะไรหรอก
ด้ามรถดูดซ่วมมาดูดออก ง่ายๆ
ถ้ามันไม่ทะลุก็ยังใช้ได้อยู่ครับ ครับ ก็คนไปแบบนี้แหละครับให้มัน กระจายไปก็
มูลคนก็เป็นแก๊สนะครับ
แต่นี่มันใจกัน
มูลคนก็เป็นแก๊สเหมือนกัน
แต่อย่างน้อยเราต้องมีวัวสักสองตัวควายสองตัว
ตัว
ครับ หมู
เริ่มแรกเลยก่อนที่จะเป็นแก๊สเนี่ยใช้ขี้วัวประมาณหนึ่งตัน
ขี้หมูนี่ก็ได้ครับ
ต่อหนึ่งบ่อ
อ๋อ
ประมาณหนึ่งตันแล้วทิ้งไว้ประมาณเจ็ดวันถึงจะเป็นแก๊ส เริ่มแรกเลย
ช่วงแรกๆมันก็พองดีนะครับช่วงช่วงหลังนี่ยังไงไม่รู้สงสัยจะเป็นรากมะพร้าวด้วยมันหนุน
คิดถึงไอ้ต้องเนี่ยตอนมันขี้เนี่ย ถ่ายไปฝากพัสกร
เมื่อก่อนเนี่ยโอ้ยบอก
หลักการหลักการครับครับ
ครับ
เนี่ยบ่อเติมจะสูงกว่าบ่อลงจะต่ำกว่า
เมื่อก่อนนี่ เมื่อก่อนนี่แรงแก๊สตรงนี้ครับ
อันนี้ก็จะเป็นมูล
ช่วงหลังเนี่ยมันไงไม่รู้มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
มูลเก่าจะเข้ามาด้านหน้ามูลเก่าเราก็จะไล่ไปเรื่อยๆ
ว่ามันแพ้ต้นมะพร้าวอ่ะ
รากมะพร้าวดันเข้าไปแล้วผมคิดว่า
มัน มันล่มด้วย
ตอนแรกปลูกมะพร้าวต้นเล็กๆ
แก๊สแก๊สที่ได้เนี่ยใช้ใช้หุงต้มนะครับไม่สามารถเอาไปอัดใส่ถังไม่ได้
เดี๋ยว
ครับ มันเป็นแก๊สหุงต้ม ประหยัดต้นทุนไปเยอะ
เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดดูตรงนั้นครับ
เดี๋ยวข้างในจะมีหัวแก๊สอยู่
มาดูว่ามัน ก็มีแก๊สอยู่ขึ้นมาใช่ไหม ครับนี่แหละ เราก็ผสมแค่น้ำอย่างนี้แหละครับเปิดล้างให้มันสะอาดแล้วก็ได้นะครับ ไม่ได้มีอะไรผสม น้ำกับ
เติมทุกวันเติมแบบนี้ทุกวัน
มูลสัตว์อย่างเดียวครับ
ครับ
ครับ
มีทั้งวันยกเว้นว่าถ้าวันไหน
ครับนี่แหละครับ
แดดไม่ค่อยมีนะครับแก๊สก็จะไม่ค่อยมี อ่าเดี๋ยวไปชมไฟด้านในผมจุดให้ดูเข้าเข้าไปถ่ายข้างในเลยครับก็แก๊สจะอยู่ข้างใน
อ๋อนู่นเนี่ย
วิธี เราให้พี่อยู่เรียนรู้ประจำ เขาอยู่ประจำเลย
นะมันนี้ ออกกินแต่ไม่ไม่แรงเท่าไหร่
นอนนี่เลย ในอนาคต
ครับแล้วก็ ออกไปเรื่อยๆของมันครับ
ยุงไม่หา
ใช้ได้ครับ ถ้าแก๊สตรงนั้นมันพองแรงก็มันจะพุ่งยักเหมือนกันครับ
ของบ้านเรานอนเลยนะครับ
จะได้ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงครับ
แล้วทำไมต้องมีขวดน้ำห้อยลง
นี่ไงของเรา
ตรงนั้นมัน ไอ้กันเวลาแก๊สเราเยอะมันจะดันออกทางโน้นครับ
ไม่อยู่เองข้างล่าง
ถ้าเราไม่ใช้มันนะนะ ครับ เป็น safe safety มันครับตรงนั้นครับ ไม่ให้มันเวลาแก๊สเยอะเราไม่ได้ใช้ได้แล้วมันก็จะจะดันออกของมันเองครับ เมื่อก่อนมันแรงแก๊สเมื่อก่อน แต่ยังว่ามันหลายปีแล้วเจ็ดปีแล้วครับก็คุ้มแล้วนะ ครับ
มันก็ยังดูสภาพดี
ครับทีนี้เราไม่ค่อยได้เติมเท่าไหร่
ครับ
สองสี่ห้าวันต้องเติมทีเดียวนี้ ครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้มันเท่าไหร่ครับ
อืม
ไปกันนะครับ
เอาอีกไหมตัวหนึ่งอ่ะ
ความเบิ่งความ
ต้นหมักเม่า
เมาด้านโน้นก็มีครับแต่ยังไม่สุกเท่าไหร่
ต้นน้อยนาต้นลิ้นจี่ พวกนี้ฝรั่ง
ครับ มะพร้าวน้ำหอมส่วนมากเราจะปลูกไว้ก่อน ตัวนี้พอต้นไม้อะไร
อันนี้ก็จะปล่อยลูกปลาดุกไว้
เมื่อก่อน น้ำเต็มครับในนี้ครับ
ให้ลูกปลานิลลูกปลาดุก
ปีนี้ยังว่าแล้วมันแรงปีนี้ครับ
ก็ไก่ไข่ธรรมดา ตามหลักการให้ขี้ไก่มันลงไปข้างล่าง
ปีน้ำจะเต็มแต่ยังว่าแล้วปีนี้
จริงๆกำไรมันไม่มี ตัวนี้นะถ้าใครเคยเลี้ยงไก่ไข่กำไรเลี้ยงไก่ไข่มันจะไม่มีมันจะอยู่ตัวมัน อยู่ตัวมันแต่เพียงแต่ว่าเราจะได้ไข่กับปลาที่ที่ได้จากข้างล่างไปกำไรไปอยู่ข้างล่างที่ปลา
เอาไปปลูกไว้รอบบ้านพัก
เป็นบริษัท
ยุงเยอะก็ตี
เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่
ตีให้น้ำมันมันแตก
ได้ลูกไก่เลี้ยงหมู ไปดูก็รู้ ก็มีการเลี้ยงไก่
เอ้า
ไก่ไข่ในการเลี้ยง เอาด้านนู้น
เลี้ยงนั้น
หนูนา
เพราะว่ามันเป็นราคา ก็เลยเอามาทดลองเลี้ยงดู
อืม
ให้อะไรมันกินครับอาหารเม็ดใช่ไหมครับ
นี่ ก็จะเป็นปลายข้าวที่อยู่นี่ครับอยู่ฝั่งนี้
อืม
หมอปลายข้าว
นี่ก็จะผลิตลูกตอนที่ซื้อลูกเขามาเนี่ยมันจะกิโลละประมาณสามร้อยบาท ซื้อเป็นพ่อแม่พันธุ์มาครับ
อืม
จะอยู่ฝั่งนี้ เราก็เลี้ยงเพื่อผลิตลูกแล้วก็จำหน่ายด้วยจำหน่ายส่วนใหญ่ก็เป็นคนใน ในศูนย์เรียนรู้เนี่ยเขาเอาไปบริโภค จำหน่ายตัวถูกๆตัวละสองร้อย เราไปย่างกินเลย <laughs> ครับแต่ถ้าไปซื้อเขานี่มัน มันจะแพงกว่าพ่อแม่พันธุ์ตกตัวละห้าร้อย
เอามากินน้ำตรงไหนครับเอ้ย
อ่ามันจะมีแยกเป็นเป็นบ่อๆครับมันจะมีทั้งหมดสามบ่อก็จะมีบ่อผสม
อ๋อ
เชื่อมกันใช่ไหมครับ
บ่อพักครับแล้วก็บ่ออาหาร
อ๋อ
อ๋อสามบ่อเชื่อมกัน
เพื่อต้องแยกต้องแยกเนี่ยอย่างนี้อย่างบ่อนี้เป็นบ่ออาหารเขาหิวเขาจะมากินตรงนี้
นี่
ครับ
อืม
ตัวนี้จะเรียกว่าบ่อผสมนะครับบ่อสุดท้ายตรงนู้นจะเรียกบ่ออนุบาลเวลาเขาจะออกลูกเขาจะไปออกบ่อนู้นเพราะตัวนี้จะแออัดนะครับแออัด
อืมอืม
ตัวแม่เขาก็จะย้ายไปอยู่บ่อนู้นเพื่อออกลูก
นี่คือไปของเขาเอง
เขาจะไปเองครับเนี่ยมันจะมีท่อเห็นไหมครับ
เออเออเออ
เนี่ยท่อเชื่อมท่อเชื่อม
ไม่ต้องสอนเลย
ครับตัวนี้จะเป็นอาหารคือเราเราทำความเคยชินให้เขาก็คือเราให้อาหารบ่อไหนเราก็จะให้แต่บ่อนั้น
อ๋อ
ตอนนี้จะเป็นอาหารกับน้ำ ครับบ่อนี้ก็เราทำเป็นที่หลบซ่อนก็คือเขาจะไว้อยู่อาศัย
ครับ
อ่าบ่อสุดท้ายที่เอาไว้ คลอดลูกก็คือเราเอาฟางใส่เยอะๆ
อืม
เขาก็จะไปทำรังของเขาเองครับ
โอ้ลอง
เป็นหลักการง่ายๆเลี้ยงแบบ
การง่าย
หัวอาหารก็เป็นหัวอาหาร เป็นปลายข้าวเป็นข้าวเปลือกอะไรเงี้ยได้ได้หมดเลยครับ
ที่หลบ
หรือว่าจะเอาอาหารหมูเล็กก็ได้ช่วงที่เขาที่จะขุนให้เขาโตนะครับ
เปิด
ครับ
เป็นอาหารหมูเล็ก
เปิดออกเลยก็ได้อยู่ครับ เอาเข้านี่นะไอ้ให้ให้อาหารมากับข้าวครับเนี่ย
ข้าว
ขอดูในบ่อหน่อย
นี่จะเป็นอย่าง
อ๋อคือมีแค่น้ำกับอาหารโล่งๆเลย
ครับน้ำกับ อืม
กินเสร็จเขาก็จะรีบหนีกลับบ้าน
ครับ
ครับเขาก็จะหลบไปอยู่ตรงนู้น
อันนี้อันให้น้ำกับอาหารครับ
สังเกตได้ว่ามันมีที่หลบภัยเขาก็จะหลบอยู่ตรงนั้นซะเยอะ
เรามีเอา กับตรงนั้นที่
สามบ่อ ชุดหนึ่งนี่เลี้ยงได้ประมาณกี่ตัวครับ
ไอ้ตัวนี้นั้นเพิ่ง
ตอนตอนเรา
ตอนซื้อมาก็ผู้หนึ่งเมียสาม
คู่หนึ่งครับ
ผู้หนึ่งเมียสามแล้วตอนได้ลูกอะครับ
ตอนได้ลูกก็คอกหนึ่งประมาณ
คอกหนึ่งประมาณสิบ
สิบเอ็ดตัวสิบถึงสิบเอ็ดตัว
สิบเอ็ดตัวตัวละสองร้อยห้าสิบตลาดบ้านเราตัวเล็กนิดเดียวเอง
ตัวละสองร้อย
อยู่แถวอยู่แถวมอนี่สองร้อยกว่าบาท
นี่ต้องเราต้องได้ดีต้องขยายไปเรื่อยนี่เราเพิ่งทดลองดูครับ
อืม
ขยายท่อนะ
คือยังไม่ได้ไปขายให้คนนอกขายแต่คนในในใน
ครับ
หนูหายไป
หน่วยเราได้กิน
หนูหายไป
<laughs>
ภาพติดวิญญาณ
Slow speed เห็นแต่หาง
ไม่ไม่โผล่ไปเลยบ่
โผล่โผล่อยู่อันนั้นนะโผล่
เห็นไหมครับได้อยู่
นอกจากเรา
มาแล้ว
เขาหลบมานี่
นอกจากเราเปิดออกนี่นะถ้าจะถ่ายจริงๆครับ
เห็นครับ เห็นเนี่ย
เอาไหมผมจะถ่าย
ไป
เปิดนี่ออก
ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องหมู
ไก่ชน
หมูหมู หมูดำหมูพานเลยพวกนั้นหมูป่าผสมดำภูพาน
นี่ต้องให้มันหายใจด้วย
ก็
มันต้องเปิดรูให้มันหายใจด้วยใช่ไหม
โครงการ โครงการเลี้ยงไก่ตี
ของเราก็จะมีพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์ตัวหนึ่งใช้ผสมจริงใช้ผสมเทียม ก็เลี้ยงไว้เพื่อกรณีศึกษาเขาบอกว่าหมูดำภูพานเนื้อจะดีกว่าหมูรัดไว้ เนื้อมันจะแน่นกว่าก็เลยลองไปขอสายพันธุ์เขามาทดลองเลี้ยงดู ก็ยังไม่เคยเชื่อสักทีได้แต่ผลิตลูกออกมาแต่เขาคนที่เขากินลูกลูกลูกหมูนะช่วงปีใหม่นะเขาเอาไปย่างนะเขาก็บอกว่ามันอร่อย
สังเกตหมูหมูมันต้องมีดีเซลออกมา
แต่ว่ามันจะเป็นลูกผสมระหว่างแม่แม่ดำภูพานกับพ่อหมูป่าลูกออกมามันก็จะเป็นลูกครึ่งไป
ฮัลโหลคุณหมู
จริงเราต้องล้อม ล้อมเป็นตะข่าย
อันนี้ไล่เฉดเลย
ครับเมื่อก่อนล้อมอยู่
เวลาไป เข้าห้างนะครับ
ล้อมไปล้อมมาหมามาเล่นครับประมาณห้าสิบตัวมาเล่นโอ้
เนื้อหมูป่าจะแพงกว่าเนื้อหมู แต่เวลาเลี้ยงซื้อเป็นตัวตัวเนี่ยหมูป่าจะถูกกว่า
เดียวหมดเลยครับ เลยทำคอกตะไคร้
เนี่ยลูกหมูเนี่ยตัวละห้าหกร้อย
ใส่ตะแกรงถ้าไม่ใส่ตะแกรง
แต่พอเป็นหมูรัดไว้เนี่ยตัวละพันกว่าบาท
เป็นคือมันมาครับ
ซุสกอฟ้า
ไก่ไข่ข้อนั้นได้เอาไปช็อตไว้
ซุสอินดิก้า
เรียบไว้เอาไก่ไข่ข้อนั้น
โอ้ยกันคอปเตอร์ว่านี่แลนอุ้มแล้วนี่ อุ้มเล่นขึ้นตุ๊กตาเลย
ลูกหมูนี่จำหน่ายหมดแล้วนี่เลี้ยงรอเวลา
นายดีครับตัวละห้าร้อย
หมูป่า
อ๋อตัวละห้าร้อยพี่
เอาไปเอาวะ
ซื้อไปเลี้ยง
ใส่กระสอบใส่กระสอบไปได้บ่
แต่กระสอบไปได้อยู่แต่กลัวมัน ไปนานกลัวมันจะตายเนาะ
กลับไปถึง
อันนี้มันกลายเป็น
กลายเป็น
เข้าไปใช่ไหมครับ
ครับเอาหมูดูล็อกพวกนี้แหละมาผสม
นี่มันน่ารักดีมันลายดู
ผสมกับหมู ป่านี่ไงตัวนี้ยังยังทอดอยู่นี่
นี่ตัวนี้นี่
ครับ ไอ้ตัวนี้เป็นขึ้นสามสายเลือดแล้วหมูขาวแล้วหมู ดำภูพาน
อ๋อ อันนี้คือ
น่ารักอยู่นี่แหละ
มุดกลับมาหาแม่
อันนี้ขนมันก็ยังเป็นหมูหมูป่าอยู่แต่ว่านะครับมันจะตัวโตกว่าลูกมันก็ระยะเดือนเดียวนี่ก็เราเริ่มขายแล้วนะครับ
โตมาเออเอาแล้ว พื้นเมืองดูแหละ
ห้าวันเราเริ่มขายได้แล้ว
เออทีนี้เราก็
ตัดหญ้า
เขาเห็นเดินทุกอันเลย
ครับเดินทุกเส้นเป็นเส้นเป็นเส้น
ครับ เส้นเลย พี่จะให้สายเดินหรือจะให้คนเดิน เอาสายเดินดิ
เราก็พยายามเลือกท่อที่มันทนแดดทนฝนอายุมันก็ประมาณสามปี
ก็นั่นไง ครับ สามปีใช่ไหมครับ
ครับ ที่มันสามารถทนได้แต่มันชำรุดจริงๆก็ตอนเราตัดหญ้าเนี่ยเนี่ย
โดน
โดนประจำ
ไม่มีด
โดนแล้วเราก็
เปลี่ยน
คนก็บอก
พยายามบานหัว
เปลี่ยนเป็นเอ็นได้ไหม
มัน
เอาบานหัวแล้วเอากาวทายัดใส่ไปเลย
มันลงทุนสูง
ครับ
ก็เลยตื่นตั้งแต่ตีสามมาลด
ถ้าไปซื้อข้อต่อในตัวละสิบบาทโอ้ไม่ไหว
คนที่ว่านี่เป็นครูอยู่บ้านท่าม่วงใช่ไหม
ไม่ใช่ เป็นพี่ที่ทำปลูกสวนพริก
อ๋อเหรอ
พี่บอกว่าให้เดินรอบเลย แกโอ้ลงทุนสูง กับการเสียเวลาของแก
นึกว่า
ต้องตื่นตั้งแต่ตีสาม
นึกว่าเป็นคุณครูที่บ้านท่าม่วง
โอ้ยนั้นสอนง่ายอยู่พูดง่ายสอนง่ายอยู่
อ๋อ ว่านอนสอนง่าย
เราเนี่ย
สอนเราเนี่ย
แต่เขาก็ยกขึ้นพาดอยู่นะ จะได้ไม่ไม่โดนตัดหญ้ามันถึงตัดง่ายนะ อืม